สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดุธามานีพิทักษ์ค่ะ ชื่อเล่นน้องมาตัง อยู่ชั้นป.1/1 เลขที่ 32 ค่ะ วันนี้หนูมาอ่านคำสะกดคำค่ะ กอ รอ อะ กะ ดอ อุ มอ ดุม กระดุม สอ อ มอ สอน ไม้โท ส้ม นอ โอ มอ นม สอ อัว มอ สวม ชอ อ มอ ชอน ไม้เอก ส้ม ขอ โอ มอ ขม สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม ขอ เอะ มอ เข็ม หอ มอ หอม หอ อ อุ มอ นุ่ม ไม้โท อุ้ม ขอบคุณค่ะ